สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผมนะตอนนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะกลับมาสู่ Signature นะใช่ไหมก่อน
Signature Content นะ
Signature Content แบบคิดเฮียแล้วไม่ออกเล่น Roblox ดีได้เล่น Roblox เนี่ยแหละก็คือตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าอะไรนะก่อนกูลืมชื่อ map ไปแล้วแม่ง Signature ว่าลืมชื่อ map
ครับ
คาร์ดอะไรสักอย่างอะเอาเป็นว่าผมรู้แค่ว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เป็นแบบได้นั่งรถลากนะอีกคนหนึ่งก็จะเป็น
แรงงานทาสนะ
แรงงานทาสเดี๋ยวไปลองดูว่ามันจะเป็นยังไงผมไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะจะเป็นกำลังใจผมได้ดีมากๆเลยครับผมนะได้จ้ะ
ต่อได้ชุบสามครั้ง
ชุบ3เฮ้ยชุบ3เลยเหรอเฮ้ยอ๋อกูก็ได้ชุบ3ครั้งเหมือนกัน
เออ โอเค
<laughs> โอเค อีกอันจะเปิดเอ้ยนี่ไงก้อนมา
ไอ้ เอ้ย
เข้าแล้วเชื่อม เรียบร้อยพี่กรณ์โอ้ยเราทำการว้าป่ะอ้าวมาเลยโคตรเร็ว
เอ้ยเอา แล้วกูเป็นคนถูกลากกันแล้ว
<laughs> เอามึงนั่งอยู่นะไหนละเบรกดิเบรกดิเฮ้ยโอ้ยเบรกได้แล้วกูเดินไม่ออกเลย
เฮ้ยเบรกได้
เอ้ยเทคนิคเอ้ยก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง
กูต้องเบรกเลยนะ
<laughs> กูต้องเบรกนะเอาเป็นว่าตรงไหนที่มันจะร่วงมึงก็ประเมินตัวเองนะไอ้ก่อนประมาณแบบเนี้ย
ไอ้ไม่ร่วงไม่ร่วงจะอยู่ท่าไหนไม่รู้
<laughs> ประมาณเนี้ยมึงเบรกก่อนเลย
เจอแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยใครเนี่ยโอ้ยเอาล่วง
เอา เอาร่วงแล้วเดี๋ยวเป็นคนลากให้ไหม
ชนแล้วชนบ้างเลยเอ้ยเอ้ยโอ้ยกูเกือบแล้วก่อนเราจะต่อแถวมันไปใช่ไหม
เออแข่งไม่ได้
<laughs> เราแซงไม่ได้เหรอมันจะกระดึกกระดึกทำไมวะเล่นเป็นไหมเนี่ย ไอ้ก่อนตัวกูติดกับ
ติดเลย
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวรถกูแตกไอ้กอนดูนี่
เอารถแตกเฉยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กูชนอ่ะ เอ้ยมันต้องเดินต้องเดินต้องเดินอย่าหยุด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 เอ้ยเอ้ยก่อนอะ
เออ
ไอ้คนด้านซ้ายนี่เขาจีบอะไรกันไหม เออกูไปมาอย่าไปยุ่งกับเขา
เขาไม่เข้ารูดิไอ้บอส
เอ้ยแป๊บนะแป๊บเอ้ย
บอกนะ ลุย
เฮ้ยดีดีเพื่อนเบรกทันเบรกทันกูใจหายแล้ว
เอ้ยเข้ารูดิ
เฮ้ย ถูกต้อง อ่ะมึงไปก่อนเลยไปโอเคกูขึ้นเลยนะก่อนเต็มตัวนะ
เอาเลย
มือมึงพร้อมนะ
หอมเสมออะ
โอเค เบรก เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโอ้โหเขาทำได้ไงวะ
เดิน
เอามานี่มานี่เอามึงเบรกไว้นะเบรกไว้เบรกไว้เบรกไว้โอเคโอเคเดี๋ยวพอลูกไอ้ลูกกิ้งที่นี่ผ่านไปปุ๊บเราจะวิ่งนะโอเคนะ รอไปไปไปก่อนไป
เอ้ย
ไอ้มันมีอีกลูกเหรอ <laughs> กูไม่เห็นมันมีอีกลูก
ต้องดูไฟสัญญาณนะเพื่อน
อ๋อมันมีไฟสัญญาณกูไม่ได้มองโอ้โหใครมันคิด ไอ้ตรงนี้วะโอเคเดี๋ยวกูเดินนะ1 2 3ไอ้ ก่อนกูจะเกี่ยวเสา
เดินสู่ชีวิตเลย
เอา
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
รอไฟเขียวนะรอไฟเขียวนะ
โอเคโอเค
อ่า ไฟเขียวแล้วฟอส
ไอ้มันเขียวตรงอุ้ยเกือบแล้วไอ้กอเมก
อืมเกือบไม่ผ่าน
มันเขียว แต่มันแถมเป็นสุดท้ายมาทำไมวะ
มันเขียวคอมา
เขียวแต่แถมเป็นสุดท้าย โคตรแย่เลยงั้นกูเดินเลยนะกูเดินเลยป่ะ
เอาเลยเอาเลย
โอเค1 2 3อุ้ยเบรกเลยสวยไปก่อน
อ๋อต้อง
อันนี้โอ้ยต้องเหวี่ยงแล้วมึงจะไม่พังเลยเหรอแต่กูเหวี่ยงนะ
เหวี่ยง
นี่โอ้ยเสียงแม่งแบบเลโก้จัดอะค่อยๆพาไปนะตรงนี้
เอาเลยครับ
โอเคโอเคหรือว่ามันวิ่งได้เลยวะมันชันมากเลยว่ะก่อน
เอาเลย
มันชันมากเลยว่ะ
ไปทำได้ทำได้
ไอ้ก่อน กูพยายาม
เขาเป็น
อยู่ <laughs>
ว้า
ติดเหรอติดเหรออันนี้ติดเหรอ
มันติดเห็ด
โอเคไอ้จึ๊บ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 อยู่กูจึ๊บอยู่แป๊บนึงเพื่อน เบรกเลย
เฮ้ยเบรกแล้ว
โอ้โหไฟเขียวไฟแดงอีกแล้วแม่งเบรกก่อนกูเดี๋ยวกูอยู่นี้แล้วกูลงไปมึงต้องเบรกนะโอเคนะ
ได้ได้ได้
อันนี้มันทาง slope นะเพื่อน
โอเคโอเค
โอเค ถือตัวไป เบรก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 
โทษ
กูโดนรถเข็นชนต้องฟื้นเลยยังเนี่ยกูต้องกดฟื้นหรือยัง
เอาวะ
เอาฟื้นแม่งเลยก่อนกดเลย เอาเสียตังค์เฮียรถกูมีไม่ใช่เหรอ
เอาต้องซื้อเอาแล้วผมไม่ใช่มีเหรอไม่ใช่เหรอ
กูมีไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อะโอเคก่อนอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละปลอดภัยเชื่อกู มีไม้กั้นนะมีไม้กั้นนะ เราไปเลยดีป่ะไปเลยก็ได้ ไปดิไอ้กอนเบก ไอ้กอนเบกโอ้โหสวยเพื่อนเฮ้ย
เบรกแล้วเอ้ยอย่าชนอย่าชน
มึงเป็นใครมาเยอะแยะกันเนี่ย สมน้ำหน้าไอ้เหี้ยไอ้กอนอย่าเพิ่งเอาไอ้เหี้ยนี่ตายห่าไปแล้ว
อย่าดู
โอเคโอเคกูอุ้ยอะไรอ่ะกูล้มที่เดิมเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยกูล้มที่เดิม อันนี้ต้องเฮ้ย
เฮ้ยบอส
เฮ้ยมึงกลับมานี่ก่อนมึงกลับมานี่ก่อนกลับมาคุยก่อนโอเคเดี๋ยวกูวิ่งไปเลยนะตรงนี้นะ
เอาเลยเอาเลย
1 2 3อันนี้นะเราจะไปอันที่เรารู้นะอันนี้
เอาเลยเอาอันใกล้
อันนี้อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ เออนั่นแหละดีดี
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ใช่ มึงลบภาพนั้นออกจากหัวไป
ไม่เกี่ยวนะ อยู่ไม่รอดซะละ
มึงลบภาพนั้นออกจากหัวไปนะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวมึงค่อยๆเบรกนะตรงไหนจะชนปุ๊บมึงเบรกนะ
โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้นิดนึง
จะโดนแล้ว
กูโดนไอ้ก้อนเบรกก่อนไอ้ก้อนเบรกก่อนตัวกูโดนตัวกูโดน
กูนึกว่าเสียงปึกๆนี่คือกู
ไม่ใช่มึงกูเอง เบรกเราจะไปรูนี้รูนั้นมันปัญญาอ่อนมันรถมันตะแคงไอ้กูเพิ่งเห็น
กูเข้ามาแล้ว
กูช่วยเขาได้ป่าวะอันนี้ต้องเบี่ยงด้วยต้องเบี่ยงปะ มันก็เหมือนจะช่วยได้ปะ
ต้องลอง
ไอ้
เอาแล้วแล้ว เอาไงเอาไงกูจะปล่อยเบรกนะไอ้บอสอย่าโดนอย่าโดน
กูจะไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้มันฆ่าตัวตายแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวกูสับปะสิทธิ์
เอา มันไม่เปิดให้มึงเหรอ
เอาเออไม่เปิดว่ะต้องย้ายว่ะ แสดงว่านี้น่าจะเสียน่าจะใช้ได้อันเดียววะเฮ้ยก่อน
กูออกแล้ว
ไม่นั่งกับรถเขาเฉย1 2 3ไปเลย นี่สัมภสิทธิ์การโยกเจอสัมภสิทธิ์การโยกกูแล้วไอ้คู่รักนี่แล้วเหรอมึงเปี่ยงแม่งล่วงไปเลย
ไอ้เขาบอกว่าอย่าเบรกอย่าทำเหี้ยอะไรทั้งนั้น
มึงเป็นแฟนกันจริงไหมเนี่ย อย่าเบรกจะทำเหี้ยทั้งนั้นเลย
เขาโยกรถเข็นเองนะ
เออเขาจะรถเข็นเองมาเดี๋ยวกูไปเองโอเคนะแบบไอ้กอนกูจะพูดแบบเขานะมึงอย่าแตะอะไรทั้งนั้นนะ
โอเค
โอเค มึงจะเตะทำไมอะไรไอ้ก่อนจะเตะกูวิ่งไม่ออกกูต้องเก่งแบบเขาดิ
แต่ นี่
กูต้องเก่งเหมือนเขาดิ โอเคโอเคเบรกตรงนี้เบรกหน่อยก็ดี โอเคขึ้นมานี้
ขึ้นมาขึ้น
ไปกันได้ตรงนี้ลงไปเดี๋ยวชนกันมันชิบหายเลย
เขาบอกว่าให้เบรกไว้เลยอย่าปล่อยเอา
อ๋อ โอ้ยมันทำได้
ไม่ได้ได้ได้
กูได้ยินเสียงเมื่อกี้นึกว่าจะไม่รอดแล้วอึ๊บ
อะไร
เอ้าไม่มามาแป๊บนึงนะอึ๊บ
ขมับแม่ง
เบรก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 ก่อนเบรก
ไม่เอา
เกือบไปสุดเลย
เอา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 
โอ้เดี๋ยวรอไฟแดงอยู่ไฟแดงอยู่โอเคใกล้แล้วดูก่อนมีลูกแถมอ่ะนี่ลูกแถมแม่งมาจริงด้วยไปก่อน
จิบฉัน
เบรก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 โอ้โหสวยเพื่อนดีเยี่ยมอันนี้อะไรอ่ะ checkpoint เหรอไม่ใช่อะไรเนี่ยต้องเอาคนไปยืน
อ๋อต้องอยู่ใน
อึ๊บมึงเข้ามาแล้วกูก็ยืนนี่เป็นไงล่ะ กูแม่งเก่งไว้ก่อน
ไปเดี๋ยวสะพานปิดนะ
โอเคโอเครีบไปก่อนรีบไปก่อนเดี๋ยวปิดแม่งโยนเราไปเลยเดี๋ยวเราไปจอข้างบนเราไปจอข้างบนดีกว่า ตรงนี้แหละ อันนี้คือ ไป
โดดได้โดดได้โดดได้ว่าโดดได้ว่า
กูพยายามเงยหน้าดูอยู่เฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันเทคนิคนี้เหรอ ปล่อยไปนิดนึง เข้าอะไรวะ
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคหรือว่ากูเดินไต่ๆไปได้วะจะได้ไม่ต้องลงไป
มาลองดูลองดู
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เอามาเทคไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
โอ้ย โอเคมันทำได้มันโอเคมันทำได้ ตกใจหมดเลยไอ้ก่อนเราใกล้ชนะเราน่าจะใกล้ checkpoint แล้วหรือเปล่า
auto save auto save
ไอ้ก่อนปล่อยดิ
เอาไป
ติดหิน
เอาติดหินติดหินเฮ้ยได้แล้ว
เอ้ย
เราจะหยุดได้จะหยุดได้
ตกโอ้ยโอ้ยได้แล้วก่อนกูคันหัวยิบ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 เลยเราแม่งเก่งว่ะไอ้ก็ถือว่าเร็วนะบางคนเขาอาจจะไม่ถึงนี่นะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเอ้ยเป็นไงล่ะจากที่กูได้เล่นมาหลายๆรอบแป๊บนึงเบรกไปก่อนนะเดี๋ยวขึ้นหน้าโอเค โอเคเบรกไปก่อนเบรกไป
ต่อตกรอบหนึ่งตัดเบม
นี่ตรงนี้ต้องลากตรงนี้เทคนิคการลาก
ต้องลากต้องลาก ได้ได้ได้เอาแล้วแล้วเลย
ลากอยู่ลากอยู่เต็มที่แล้วเพื่อน ไอ้ก่อน
โอเคตัวสองล้อแล้ว
ตก โอเคหนึ่งสองสามไป ชิดขวานิดนึง โอเคเบรกครับสวย สองทางนี้มันต่างกันไงวะ
เฮ้ย ซ้ายขวา
ด้านซ้ายมันสั้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่เราชำนาญแล้วไงใช่ป่ะเราไปทางสั้นก็ได้เนี่ยสวยงามว่ะเราเล่นแบบ safe ไปรอบนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปถึง checkpoint อีกอันปุ๊บเราเลิกกันนะเราจะไปจากเกมที่นี่เลย
มัน ได้
ไอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ก่อนกูไม่สามารถว่ะไอ้ก่อนมึงเบี่ยงรถดิ โอ้ยมันจะได้มันกูจะเบี่ยงตัวเองได้
มันเหวี่ยงลง ไอ้เดี๋ยว
มัน กูไม่สามารถว่ะ
A few.
เออเนี่ยเห็นว่าทางนี้มันสั้นจริงเว้ยก่อนคือแบบมันมาตรงนี้ได้เลยใช่หรือว่าเราไปทางขวาดีวะ
แต่มันเสี่ยงอ่ะ เออไปทางขวาก็น่าสนนะ
เออมันได้กว้างๆหน่อยอ่ะ reset
โอเค
ไปเลย
อือหือ
อย่าหันหน้านะอย่าหันหน้าเยอะนะสวยเฮ้ยสวยก่อนสวยมากโอเคกูเบรกแล้ว
โอ้ยโอ้ยเผลอกดเบรก
สวยสวย <laughs> เปิดกดเบรก <laughs> มึงคิดว่ามึงเล่นไอ้นี่อ่ะเฮ้ยก่อนทำไมเรามาทางเนี้ยเราไม่ได้คุยกันทางนี้ ไอ้ก่อนล็อกก็ตกไอ้ก่อนล็อกก็ตกครั้งนึง
เฮ้ยเอา
ไอ้ก่อนล็อกก็ตก
เอา
ไอ้ก่อนมาสองคนนี้มาสองคนนี้ แกล้งมันแกล้ง เฮ้ยไปหรือเปล่านะไปหรือเปล่าหรือไม่ได้ไปไม่ไปหรอกไปเออขึ้น
เฮ้ย เอา
นี่เอา
เอา
ไอ้ก่อน
ที่ไม่รู้
ไอ้ก่อนจับมันเลยไอ้ก่อนจับมันเบรกไว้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  โอเคปล่อย เบรกไว้ โอเคปล่อย เบรก โอเค ปล่อยแป๊บนึงเบรกโอเคเดี๋ยวกูหันหน้าตรงก่อน กูไม่เคยแจ็คสันอยู่ ดูเดินทางนี้นะเดี๋ยวกูเดินทางนี้
ไม่บุกสลาย
ไม่มีเอ้ยโอ้ยเกือบแล้วโอ้ยกูเก่งตูดขมิบหมดแล้วเนี่ยโอเค
เดียว
โอเค โอเค yeah นี่
โอเค โอเคเย้ เนี่ยไม่ได้กินนานแล้วนะ
ไอ้คำเลย แม่งพูดเยอะแล้วมันคิดถึงคำนี้เฉยเลย กูไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้เริ่มชำนาญการเหรอ
โอเค
ไม่มีอะไร
เอ้ย
เฮ้ยไม่มีอย่าคิดเยอะ โอเค
โอเคมาแล้ว
เบรก
ได้ได้ได้เออ
เอก
เบรกครับ
โอเคโอเคทางนี้นะ โอ้ยอย่าพึ่งนะก่อนตัวกูไม่ขึ้นอยู่ โอเค
เอ้ยสวย
ว้ายเป็นไงเล่าทางนี้มันง่ายมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลยมานี่นี่โอ้โห
อืม
ได้เวลาไปก่อน
โอเค เย้
เฮ้ยไอ้ก่อนไฟเขียวไป เห็นตามสมควร
โอเคเฮ้ยคนละด้านสองด้าน
โอเค มามึงก็ค่อยๆค่อยๆปล่อยเบรกนะค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยเดี๋ยวมันชนกูเบิดรอบที่แล้ว
ไปนะไปนะ
โอเคโอเคกูพยายามอยู่ เฮ้ยเฮ้ยต้องเดินมาต้องเดินมาอันนี้ต้องเดินมา
เดิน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 เลยเดี๋ยวเบรกให้เดี๋ยวเบรกให้
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคอันนี้เบรกก่อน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 
โอเค
อีกข้างหน้านี่ใช่หรือเปล่าก่อน โอเค step เดิมนะ step เดิม
เดี๋ยว
เห็นแก่สมควร step เห็นแก่สมควร ไอ้ก่อนเฮ้ยใช่มันใช่
คนที่
มันใช่ เห็นแก่สมควรไปเลยโอ้โห checkpoint 3ตายแล้วตายแล้วโอเคผมนะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กรณ์ด้วย
ยาก
เฮ้ยเอา
เฮ้ยยังไม่ใช่
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย ไอ้ก้อน
เฮ้ยสุดลับเหรอช่างของลับเหรอ
ไอ้สุดลับเฮ้ยโอเคผมนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอาจจะงงว่าผมขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะก็พี่กรณ์เขาเก็บเป็นความลับนะมันเป็นบั๊กนะแต่มันจะโกงเกินไป โกงเกินไปเหรอวะ
ใช่เลย ผมไม่โกงเดินได้หรือเปล่า